สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะฟังดูเฉพาะทางนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำคัญมาก ๆ ต่อชีวิตเราเลยก็คือเรื่องระบบการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นในประเทศไทยค่ะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจากสารานุกรมการปกครองท้องถิ่นไทยของสถาบันพระปกเกล้านะคะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า แนวคิดรูปแบบการจัดการคนของอปท หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันส่งผลต่อความเป็นอิสระแล้วก็ศักยภาพในการบริการพวกเรายังไงบ้าง
ใช่ครับ เรื่องคนนี่สำคัญที่สุดจริง ๆ นะครับ ระบบบริหารงานบุคคลที่ดีเนี่ยบวกกับบุคลากรที่เก่งๆ มีความสามารถ ก็เป็นหัวใจเลยล่ะครับ ที่จะทำให้อปททำงานตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้แบบมีประสิทธิภาพจริง
ค่ะ งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีกว่า ลักษณะพื้นฐานเลย อะไรที่ทำให้บุคลากรท้องถิ่นเนี่ยเขาต่างจากข้าราชการส่วนกลางที่เราคุ้นๆกัน หรือแม้แต่พนักงานบริษัทเอกชนคะ
ๆ ครับ มันมีความเฉพาะตัวอยู่นะครับ อย่างแรกเลยคือ เขาเป็นทรัพยากรบุคลากรของอปทแต่ละที่โดยตรงเลย สถานภาพบทบาทโครงสร้างก็จะต่างจากหน่วยงานรัฐอื่น ๆ แล้วก็ทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่มัน ซับซ้อนนิดนึง คือเป็นทั้งองค์กรบริหาร แล้วก็เป็นองค์กรทางการเมืองด้วย ต้องตอบสนองคนในพื้นที่โดยตรงเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
อย่างที่สองคือ แม้จะดูคล้ายๆ เอกชนในบางมุมนะ การบริหารจัดการอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่างานของเขาอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะครับ มันก็จะมีข้อกำหนดด้านวินัยกฎระเบียบต่างๆ ที่ เข้มงวดกว่าภาคเอกชนแน่นอน
นึกภาพออกเลยค่ะ แบบจะทำอะไรตามใจเหมือนพนักงานบริษัทก็คงไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ มีเรื่องความโปร่งใส มีเรื่องกฎหมายมาเกี่ยวข้องตลอด
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้ามองในแง่แนวคิดหลักในการวางระบบล่ะคะ อย่างประเด็นที่ว่าใครคือนายจ้างกันแน่ของบุคลากรกลุ่มนี้ อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
อ๋อ อันนี้เป็นหัวใจเลยครับ มี 2 แนวคิดหลักๆ นะครับ 1 คือเรื่องสถานภาพความเป็นนายจ้าง ถ้ามองว่ารัฐส่วนกลางเป็นนายจ้าง ก็เหมือนกับ ส่งข้าราชการส่วนกลางไปทำงานที่ท้องถิ่น
ค่ะ
แต่ถ้าให้อปทแต่ละแห่งเป็นนายจ้างเอง อันนี้ก็จะสะท้อนเรื่องการกระจายอำนาจเลยว่า เราให้ท้องถิ่นมีอำนาจตัดสินใจเรื่องคนของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อ๋อค่ะ
2 คือ แม้จะให้อปทเป็นนายจ้างแล้วเนี่ยทำไมยังต้องมีกลไกกลางอย่างพวก คณะกรรมการกลางมาคอยกำกับดูแลอยู่
นั่นสิคะ ทำไมคะ
ก็เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพ สร้างแบบแผนมาตรฐานกลางนะครับ แล้วก็ รักษาความเป็นธรรมในระบบ ป้องกันไม่ให้อปทหนึ่งเงินเดือนสูงลิ่วอีกที่น้อยนิด หรือว่าเกิดการใช้ระบบอุปถัมภ์เล่นพรรคเล่นพวกในการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรแบบนี้ครับ มันคือความพยายามสร้างสมดุลระหว่างความเป็นอิสระกับมาตรฐานกลางนั่นเอง
อืม เข้าใจเลยค่ะ การหาจุดสมดุลนี่เอง ทีนี้ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อย รูปแบบระบบการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ พอจะแบ่งเป็นประเภทหลักๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าแบ่งตามแกนเรื่องอำนาจระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นเนี่ย ก็พอจะแบ่งได้เป็น 2 ขั้วใหญ่ ๆ เลยครับ คือระบบรวมศูนย์อำนาจหรือ integrated system กับอีกแบบคือระบบแยกส่วนหรือ separated system ครับ
ระบบรวมศูนย์ฟังชื่อก็พอเดาได้เลยนะคะว่าส่วนกลางน่าจะมีบทบาทเยอะ
ใช่เลยครับ ระบบนี้มองว่าบุคลากรท้องถิ่นก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบข้าราชการพลเรือนของรัฐนั่นแหละ อำนาจส่วนกลางจะสูงมาก อปทแทบไม่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องคนเลย
แล้วข้อดีข้อเสียล่ะคะ
ข้อดีก็คือมันมีมาตรฐานกลางเดียวกันทั่วประเทศ การโอนย้ายบุคลากรก็ทำได้ง่าย มีเส้นทางความก้าวหน้าชัดเจน แล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องระบบอุปถัมภ์ในท้องถิ่นได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คืออปทขาดอำนาจควบคุมดูแลคนของตัวเองจริงๆจังๆ บุคลากรเองก็อาจจะรู้สึกผูกพันกับส่วนกลางมากกว่าท้องถิ่นที่ตัวเองทำงานอยู่ คนเก่งๆ ก็อาจจะหาทางย้ายออกไปส่วนกลางหรือไปที่อื่นที่ให้โอกาสดีกว่าได้ง่าย
อืม นึกภาพออกเลยค่ะ ถ้าคนประเมินเราอยู่ที่กรุงเทพ ความรู้สึกผูกพันกับพื้นที่อาจจะน้อยลงจริง
ครับผม ทีนี้มาดูแบบตรงกันข้ามมั่ง
ๆ ระบบแยกส่วนที่ให้อิสระอปทเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แบบนี้คืออบทแต่ละแห่งเป็นนายจ้างเต็มตัวเลย มีอำนาจบริหารจัดการบุคลากรของตัวเองได้เต็มที่ มันจะสอดคล้องกับแนวคิดการกระจายอำนาจมาก
ฟังดูดีนะคะ มีความยืดหยุ่น
ๆ ครับ ข้อดีคืออบทมีอิสระ คล่องตัว กำหนดเงื่อนไข ค่าตอบแทน สวัสดิการให้เหมาะกับบริบทของตัวเองได้ บุคลากรก็จะรู้สึกผูกพันกับอปทมากขึ้น แล้วก็ส่งเสริมการจ้างงานคนในพื้นที่ด้วย
แต่ก็คงมีข้อเสียเหมือนกัน
แน่นอนครับ ข้อเสียที่ชัดๆ เลยคือ อาจเกิดความเหลื่อมล้ำมากๆ ระหว่างอปทที่รวย กับอปทที่จน อปทใหญ่กับเล็ก อย่างอบตเล็กๆ อาจจะไม่มีงบประมาณพอจะจ้างคนเก่งๆ หรือให้ค่าตอบแทนสูงๆ ได้เท่าเทศบาลนครใหญ่
ค่ะ เข้าใจได้
ๆ แล้วก็เส้นทางความก้าวหน้าของบุคลากรอาจจะจำกัด เพราะการโอนย้ายระหว่างอบทอาจจะไม่ง่ายเท่าระบบรวมศูนย์ และที่สำคัญคือมันอาจจะเปิดช่องให้เกิดระบบอุปถัมภ์หรือการเมืองท้องถิ่นเข้ามาแทรกแซงการบริหารงานบุคลากรได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
โอ้โห แต่ละแบบก็มีทั้งจุดแข็งจุดอ่อนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วของประเทศไทยเราล่ะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหนระหว่างสองขั้วนี้ หรือว่าเป็นแบบผสมผสานคะ
ประเทศไทยเรานี่มีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะหลังปี พศ 2542 ที่เรามีพรบระเบียบบริหารงานบุคลากรส่วนท้องถิ่นออกมา ระบบปัจจุบันเนี่ยก็เลยมีลักษณะที่เรียกว่าเป็นแบบผสมผสานครับ
ผสมผสานยังไงคะ
ก็คือให้อบทมีอำนาจในการบริหารจัดการคนของตัวเองมากขึ้น เป็นนายจ้างเองในระดับหนึ่ง ซึ่งคล้ายๆ กับระบบแยกส่วน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังคงมีองค์กรกลาง
อ๋อ พวกกทกจังหวัดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คณะกรรมการกลางข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นกท แล้วก็คณะกรรมการระดับจังหวัดกจังหวัดเนี่ยก็ยังทำหน้าที่วางกรอบกำหนดมาตรฐานกลาง แล้วก็ดูแลความเป็นธรรมในภาพรวมอยู่
ก็คือพยายามจะดึงข้อดีของทั้งสองระบบมาใช้
ประมาณนั้นเลยครับ พยายามสร้างสมดุล คือให้ท้องถิ่นมีอิสระในการบริหารคน แต่ก็ยังอยากให้มีมาตรฐานกลาง ไม่ให้สเปะสปะเกินไป ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็มีความท้าทายอยู่ตลอดนะครับว่าจุดสมดุลที่เหมาะสมจริง ๆ มันควรจะอยู่ตรงไหน อำนาจควรจะเอนไปทางไหนมากกว่ากัน
เข้าใจเลยค่ะ ว่าระบบบริหารคนท้องถิ่นนี่มันซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆจริง ๆ การทำความเข้าใจแนวคิดรูปแบบโดยเฉพาะระบบของไทยเราเนี่ยทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ ว่ามันส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพของอบทจริง ๆ
ครับผม ทีนี้สุดท้ายนี้อาจจะอยากฝากเป็นคำถามชวนคิดต่อไว้นะครับว่าไอ้ความพยายามในการสร้างสมดุลที่เราคุยกันเนี่ยระหว่างความเป็นอิสระของท้องถิ่น กับการมีมาตรฐานจากส่วนกลาง ในโลกเป็นจริงทุกวันนี้เนี่ยมันส่งผลต่อคุณภาพบริการสาธารณะที่เราท่านๆได้รับในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ โรงเรียนใกล้บ้านเราดีขึ้นไหม ถนนหนทางได้รับการดูแลดีหรือเปล่า หรือว่าระบบที่เป็นอยู่ มันอาจจะกำลังสร้างปัญหาคอขวดบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่า แล้วถ้าในอนาคต ทิศทางการกระจายอำนาจของบ้านเรามันเปลี่ยนไปอีก ระบบบริหารคนท้องถิ่นแบบปัจจุบัน มันจะยังตอบโจทย์อยู่ไหม อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันต่อครับ